สวัสดีคร
สวัสดีครั
บยินดีต้อนรับเข้าสู่
บ
Fortron Channel ครับผม
No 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 no
ผมบิ๊กโฟตอนครับผม
ผมเอสโฟตอนครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีครับ วันนี้โฟตอนของเราครับ มี channel แล้วโอ้จากที่รอกันมานานแหละ
ใช่ ไปแอบถ่ายกับร้านชาวบ้านเขามานาน
ไปถ่ายดูนี่นั่นกันมาก็ตั้งเยอะ
เออใช่ครับ
แต่เรายังไม่เคยมีช่องเนาะวันนี้เรามีแล้วครับ
อ่า
หลายคนสอบถามกันมาเยอะโฟตอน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 คืออะไร
อ่า
โฟตอนเป็นใคร
ครับ
นะครับทำไมต้องโฟตอนทำไมเราต้องมาคุยกันเนี่ยวันนี้มันคืออะไรโฟตอนคืออะไร
เออ โอเค
นะครับก่อนอื่นเลยพี่ผมได้ยินมาเยอะมากเลย บางคนก็เรียกโฟตอน
ครับ
บางคนก็เรียกโฟตอน บางคนก็บอกว่าโปตอนบ้างแหละสรุป่แล้วออกเสียงว่ายังไงพี่
ใช นะครับแบรนด์สินค้าของเราก็คือ Fortron
โฟตอน
FORTRON ครับ
อ๋อหรือถ้าภาษาไทยเขียนว่า
<laughs> สระโอฟอฟันรอเรือต่อเต่ารอเรือออ่างนอหนู
อ๋อโฟตรอน
ถูกต้องนะครับ
อ๋อถ้าเราเป็นโฟตอนเนี่ยไปอยู่อีสานเขาเรียกว่าอะไรพี่
โฟตอนเดอร์
อ๋อแล้วถ้าอยู่เหนือพี่
โฟตอนเจ้า
ถ้าอยู่ใต้อ่ะ
โฟตอนเหลา
อ๋อถ้าอยู่กรุงเทพเราก็
โฟตอนครับพอแล้วอย่าเพิ่งเล่นใหญ่
โฟตอนเนี่ยแหละครับผม
EP แรก
อ๋อ
<laughs> เออ
นะครับผมก็สำหรับในส่วนของโฟตอนครับทุกคนตอนนี้เราเรียกกันถูกแล้วเนาะว่าโฟตอนแต่เราจะมารู้จักกันจริงๆจังๆเลยครับทำความรู้จักกับเขาเลยแหละว่าโฟตอนของเราเนี่ยคืออะไร
อืม ครับ อือหือ อืม
นะครับผมเป็นใครมาจากไหน
ครับ
ฝากพีเอสแนะนำหน่อยครับ
ครับ แบรนด์โฟตอนของเรานะครับ มีชื่อเต็มว่าบริษัท Frost International จำกัดนะครับ ซึ่งดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์นี่แหละนะครับ
ครับ
ก่อตั้งมาในเมืองไทยเนี่ยครับน้องบิ๊กตั้งแต่ปี 2545
45
อืม
โอ้ก็ปาเป็นจะ20ปี
ใช่ครับผมก็ภายใต้การบริหารโดยท่านดรฐานันท์วัชโรทยางกูล
20 กว่าปี อ๋อครับผม
นะครับ ก็ถือว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแหละ มีความรู้ในส่วนของยานยนต์มาแบบโอ้โหประสบการณ์นี้เต็มที่เลยอ่ะ
ผมได้ยินว่าเก่งมากในเรื่องของพลังงานยานยนต์
ถูกต้องนะครับ จริงๆท่านมีเพจของท่านด้วยนะ
ครับผม
ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวมีติดตามในใต้เพจใต้คอมเมนต์
ไม่มีค่ามีโฆษณามีโฆษณามีค่าโฆษณาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ใช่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  <laughs> นะครับ แน่นอนครับว่าตลอดระยะเวลาเกือบ 20 ปีเนี่ยนะครับ จุดแข็งของแบรนด์โฟตอนของเราเนี่ยก็คือตัวในหมวดของทรีทเมนต์ครับน้องบิ๊ก ไม่ว่าจะเป็นตัวโฟตอน
ครับ
Engine Flush เอ่ย Biodiesel Plus Treatment เอ่ย
ครับ
Gasohol Plus Treatment เอ่ยหรือแม้กระทั่งในส่วนของบำรุงก็คือเป็นตัวโฟตอน
ครับ
Oil Fortifier นะครับ ตัวนี้ก็คือเรามีจำหน่ายอยู่ในศูนย์บริการไม่ว่าจะเป็นคอกพิทไทยพัฒน์หรือว่าศูนย์บริการชั้นนำข้างนอกทั่วประเทศ
โอ
นะค้รับ
ครับผม
ขายกันสะบั้นหันแหลกเลยตอนนี้
อืม
นะครับแล้วก็บางทีลูกค้าอาจจะได้เห็นพนักงานสาวสวยหนุ่มหล่ออยู่ประจำศูนย์ที่จะคอยบริการลูกค้าด้วย
นะครับ พนักงานโฟตอน
ถูกต้อง
ที่คอยให้บริการกับลูกค้าที่เข้ามาที่ศูนย์บริการ
ใช่
อ๋อ
หน้าที่ของเขาคือแนะนำ product นั่นแหละ ให้แบบถูกต้องตามความเหมาะสมตามความต้องการของลูกค้า แล้วก็ในส่วนของช่วยเหลือให้คำแนะนำต่างๆด้วย
ครับผม
อ่าฮะมีทั่วประเทศครับก็คือใครที่เข้าศูนย์บริการอย่างที่ผมแจ้งมาเนี่ยก็สามารถเจอน้องๆได้นะครับ
เรียกง่ายๆเลยว่าโฟตอนเราเนี่ยมีขายทั้งศูนย์บริการ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการรถชั้นนำ
อืม
นะครับหรือว่าศูนย์บริการเร่งด่วนอย่างเช่นคอกพิทไทยพัฒน์
ครับ อือฮึอือฮึ
ก็มีเหมือนกัน
ออโต้บงออโต้บอยอะไรพวกนี้มีหมดแหละ
อ๋อโอเคครับแล้วอย่างนี้ครับเรารู้จักในส่วนของทีเมนต์แล้ว
อ่าฮะ อืม
ผมเห็นแวบๆเลยเพิ่งเปิดข่าวไปปุ๊บเจอเลย
อ่าครับ
น้ำมันเครื่องโฟตอนมีน้ำมันเครื่องด้วย
ใช่ ใช่อ่าฮะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่เอส
บอกว่าในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถบ้านนี่ก็คือเราทำมาตัว Synthetic
ครับผม
นะครับจะเป็น Proton Strong
โฟตอน Strong
you know strong
เรียกว่า strong
อ่า
strong ที่แปลว่าแข็งแรง
ถูกต้องนะครับนะฮะก็คือจะมีอยู่จริงๆแล้วมีอยู่
อ๋อ
2 เกรด
ครับผม
ก็คือเป็น Synthetic Blend กับ Fully Synthetic ราคาจับต้องได้เข้าถึงได้
เรียกว่าสบายกระเป๋า
นะครับ ถูกต้องนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับว่า Additive ที่เราใส่เนี่ย
ครับ
แน่นอนว่าโหจัดเต็ม
จัดเต็มเลย
จัดเต็มเลยนะครับ
เรียก ง่ายๆว่าเพิ่ม additive เพิ่มเข้าไปในตัวของน้ำมันเครื่องนั้นเลย
นะครับเป็น ถูกต้องเป็นเทคโนโลยีในการปกป้องภายในเครื่องยนต์จริงๆแล้วของเราได้มาตรฐาน
ถ้า
API SN แล้วนะ
จนถึง SP แล้วด้วย
ถูกต้องนะครับแล้วก็ในส่วนของค่ายดีเซลเนี่ยเราไปถึง
ที่ผมเห็นนะ
CK4 แล้วด้วย
CK4 Dead Sauce 2 โอ
Lexus 2นะค้รับ
นะครับผม
ตอบโจทย์ในส่วนของกระบะที่เป็น Euro 6และ
เอาเรียกว่าตอบรับมลพิษช่วยลดมลพิษได้
ครับนะฮะปกป้องภายในเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็น
นะครับ
เทคโนโลยีของบางค่ายที่จะใส่ในส่วนของ DPF พวกนั้นนี่จะทำให้การสะสมความร้อนภายในเครื่องยนต์เยอะขึ้น
โอ
เพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องเนี่ยก็ต้องมีคุณภาพที่สูงขึ้นเพื่อจะลดการสึกหรอภายในเครื่องยนต์ด้วยครับ
้ ครับ โอ้
พูดง่ายว่ามีครบอ่ะน้องบิ๊ก
แล้วผมเห็นเลยในสนามเลย
อ่าฮะ อืม
นะครับ racing
อ่า
มี racing ด้วยโอ้โห
ครับ
racing นี่คือเป็นยังไงบ้างครับพี่
คือต้องบอกว่าตอนนี้กระแสมาจริงๆนะบิ๊กนะฮะ ในส่วนของสาย racing ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
eco
eco
ไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบ
ครับ
1,500เอ้ย1,800เอ้ย
ครับ
นะครับในส่วนของกลุ่ม eco เนี่ยจะเป็น030
030เรียกว่าจากเดิมอาจจะเคยอยู่ในศูนย์บริการอยู่ก็เปลี่ยนกัน020
ประมาณนั้น
แต่พอเป็น eco ซิ่งปุ๊บ
อ่าฮะ
มีการจูนมีการอะไรขึ้นมาปุ๊บ
set up ขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับ
ก็เลยเป็น 030แล้วพอกระเถิบ
30 ใช่
step ต่อไปแล้วพี่
step ต่อไปตัว1,600 1,800นะครับ2,000เราจะเป็น040
040
ถูกต้อง
ก็เพิ่มความหนืดเข้าไป
อ่าฮะ
นะครับแล้ว step แรงกว่านั้นอีก
แรงกว่านั้นก็จะเป็นในส่วนของถ้าเป็นการแข่งก็เป็นรุ่น open นะแต่ตัวนี้ก็จะเป็น10
ครับครับ
50ครับ
10 50 ก็คือมีเทอร์โบมีระบบอัดอากาศเรียกว่าจูนมาเต็มระบบแหละ
อืม ใช่ ครับ สายกระบะก็ใช้ได้
รถกระบะดีเซลเราเนี่ยนะครับ
ถูกต้อง
ใช้ด้วยกันเลยทั้งเบนซินทั้งดีเซลเลย
ถูกต้อง ใช้ได้นะครับและก็ที่สุดครับ
โอ้สุดยอดจริงๆ
16 10
16 10
ซุปเปอร์คาร์
ซุปเปอร์คาร์โอ้จริงๆผมเคยได้ยินมานะเขาบอกว่าบางทีหาน้ำมันเครื่องยากนะ
อ่าฮะ ใช่ครับ
เบอร์ตัวนี้นะครับหายากนะที่จะมีมาจำหน่าย
อือหือ ถูกต้อง
อ๋อเท่า
จริงๆแล้วจุดเด่นของโฟตอนตัวนี้นะครับนอกเหนือจากในส่วนของเทคโนโลยีหรือว่า
ครับ
additive ที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าอย่างหนึ่งว่า ตัวที่เราค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญคือจริงๆตัวซุปเปอร์คาร์เนี่ย
อืม
เขาไม่ค่อยได้วิ่งทุกวันน้องบิ๊ก
สายจอดเลยแหละ
จอดซะส่วนใหญ่นะครับบางที
ไปก็ไปสไลด์
อาจ อ่าฮะ
รถสไลด์อีก
จอดโชว์
อ่าฮะไม่ค่อยได้ขับ
จะ โอ้โหออกแต่ละทีดิน้ำมันเนี่ยวูบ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 เลย
อ่าใช่ไหมครับ
นะครับซึ่งแน่นอนภายในเครื่องยนต์เนี่ยการจอดนานก็ไม่ได้ใช่ผลดีนะน้องบิ๊ก
อืม
อาจเกิดความชื้นอาจเกิดการออกซิเดชันภายในเครื่องยนต์
พูดง่ายๆเลยผมเคยเจอเลยข่าวเลยน้ำมันบูด
อืม อืมนะครับประมาณนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือภายในเครื่องยนต์เนี่ย
จอดนาน
มันสามารถมีความชื้นมีน้ำได้
อ๋อ
บางทีชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ที่มันเป็นเหล็กมันอาจเกิดสนิมได้
ครับ
ซึ่งตัวนี้ในส่วนของโฟตอนของเราเนี่ย ป้องกันพวกนี้ได้หมด
โอเคนะครับผมรู้มาแล้วมีทั้งทิปเมนต์
อืม ครับ
มีทั้งน้ำมันเครื่อง
ครับ
ล่าสุดครับผมเห็นอีกแล้วเห็นในข่าวอีกแล้วเห็นในข่าวอีกแล้วข่าวเยอะเหลือเกินนะครับ
ไม่แอบเห็นไปอีกแล้ว เออ เออ
เป็นนวัตกรรมใหม่เขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่เลยนะครับเป็นเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก
อืม ครับ
พร้อมกับน้ำมันเบรกโฟตอน.4ครับเป็นยังไงครับพี่เอส
โฟตอนของเราเนี่ยเรานำเครื่องเข้ามา
เป็นเครื่องเลย
เป็นเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก
ครับ
ใช่ครับก็คือเราสามารถเติมน้ำมันเบรกไปที่เครื่อง
อ่าฮะ
แล้วก็ ที่สำคัญข้อดีเครื่องนี้ก็คือว่าไม่ต้องใช้ไฟบ้าน ไม่ต้องใช้สายลม
อ๋อ
นะครับใช้ไฟกับแบตเตอรี่ได้เลย
โอ
จะแบต้เตอรี่รถลูกค้าหรือว่าแบตเตอรี่สำรองเราได้เลย
ใช้ได้หมด
ถูกต้องใช้เวลาเพียงแค่10นาทีด้วยซ้ำ
ครับ ไม่ต้องเหยียบย้ำแล้ว
สี่ล้อนี่จบแค่10นาทีไม่ต้องเหยียบย้ำเลย
ปล่อยไหลทำงานแค่คนเดียว
คนเดียวนะครับ
ไม่ต้องมานั่งตะโกนเหยียบย้ำ
ถูกต้องแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเลยครับใช้กับรถที่เป็นไฮบริดได้ด้วย
โอ้โห คุณพระ
เอ
เรียกง่ายๆเลยว่ารถไฮบริดบางทีต้องมีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ เออปลดล็อกนู่นนี่นั่นนะครับ
ตัวนี้ไม่ต้องแล้ว
จบเลย
จบเลยใช้ได้หมดเลย
ถูกต้องนะครับ
ไม่ต้องไปเหยียบย้ำประหยัดเงินประหยัดเวลานะครับแล้วก็ทำให้ปลอดภัยกับรถด้วยนะเพราะว่าบางทีการเหยียบย้ำเนี่ยที่ผมเคยเจอนะ
อ่าฮะ อืม ครับ
หนึ่งเลยอาจจะทำให้ลูกยางหรือว่า
พูดบ่อย
อุปกรณ์เนี่ยเสื่อมสภาพ
ๆอือฮึ
ปั๊มเบรกอาจจะรั่วได้
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับเกิดใหญ่เลยงานใหญ่เลยต้องเปลี่ยนปั๊มเบรกแล้ว
ถูกต้อง
เท่ากับตัวเครื่องโฟตอนตัวนี้จะช่วยได้เลย
ช่วยได้ลด cost ลดแรงลดเวลาเพิ่มอย่างเดียวคือกำไรอย่างเดียวเลยอะ
โอ้
อ่าฮะ
นะครับ
นะครับก็ตอนนี้ ศูนย์บริการชั้นนำในบ้านเราเนี่ยโหมีแทบเกือบทุกศูนย์แล้วครับน้องบิ๊ก
ก็เรียกง่ายๆว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทั้งระบบด้วยเครื่องของโฟตอนและน้ำมันเบรกของโฟตอน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เดี๋ยวค่อยมาใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ว่ามีร้านไหนบ้าง
อืม เดี๋ยวเราชี้เป้าให้แล้วกันว่ามีที่ไหนบ้างเนาะเออถ้าเอ่ยไปนี่คงอ๋อแน่นอนเลยแหละ
ว่ามีร้านไหนบ้างนะครับ ว่ามีจำหน่ายมีให้บริการเยอะเลยแหละ
เออใช่ครับ
ก็ในส่วนของโฟตอนในวันนี้ฮะเราก็เรียกว่าทำความรู้จักกันมานะโฟตอนเราผมย้ำอีกทีแล้วกันนะครับเรามีตั้งแต่ในส่วนของทรีทเมนต์นะครับที่ดูแลในส่วนของรถที่ใช้แก๊สโซฮอล์นะครับไบโอดีเซลนะครับรวมไปถึงพวกการล้างทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์
ครับ อือฮึ ครับ
บำรุงกำลังเครื่องยนต์นะครับและก็ฝากไปถึงด้วยครับน้ำมันเครื่องของโฟตอนนั่นเอง
อืม
นะครับผมเรียกแล้วจนไปถึงเครื่อง
ครับ
มีทั้งเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก
มีทั้งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์หรือว่า flushing เกียร์นั่นแหละ
flushing เกียร์ก็มีอีก
มี injector mag ล้างหัวฉีดโดยตรง
โอ้โหเรียกง่ายๆเลย
มีเครื่องเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำ coolant อีก
เรียกง่ายๆว่าครบวงจร
ถูกต้องต้องบอกว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปครับน้องบิ๊ก
ครับ
ด้วยมาตรฐานของลูกค้าเอ่ยของศูนย์บริการเอ่ย
ครับ
มันต้องมี machine หรือว่าสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อที่จะยกระดับมาตรฐานของศูนย์บริการ แล้วก็มาตรฐานในส่วนของรถที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆในปัจจุบันด้วยครับ
ครับผม
อืม
งั้นใน EP นี้ครับเรารู้จักกันโฟตอนกับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ในส่วนของ EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับระหว่างตัวแก๊สโซฮอล์ plus treatment นะครับหรือจะเป็นไบโอดีเซล plus treatment
อืม
ใครที่ใช้อยู่นะครับเครื่องยนต์ดีเซลหรือเครื่องยนต์เบนซินคอมเมนต์มาเลยนะครับว่า EP ต่อไปอยากจะให้เจาะลึกเรื่องอะไร
ครับ
เครื่องยนต์ดีเซลนะครับใครที่ใช้อยู่น้ำมันไบโอดีเซล B6 B7 B10 B20 B100 คืออะไรบางคนไม่รู้คืออะไร
อ่าฮะเติมอย่างเดียวสตาร์ทติดล้อหมุนวิ่งอย่างเดียว
นะครับ แล้วน้ำมันแพงเหลือเกินทุกวันนี้เราจะมีตัวช่วยอะไรมาช่วยกันได้
อ่า ครับ
นะครับ EP ต่อไปครับติดตามได้เลยนะครับในส่วนของ EP นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยเนาะสำหรับในส่วนของโฟตอน
ครับ
EP แรกนะครับตัวนี้
อ่าฮะ
โฟตอน Channel เราก็เนี่ยครับติดตามกันไว้นะครับเราจะมีความรู้ดีๆหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องรถหรือว่าวันไหนเนี่ยโฟตอนเรามีในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับก็กดติดตามไว้เลยเราจะพาไปดูกันนะครับผม
อ่า ครับ อ่า
สำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนแล้วกันเนาะเพียรเนาะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับผม
EP หน้าเนาะ
เจอกันใหม่ครับ EP หน้าครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
โฟตอน
Fortron, the automotive leading innovation.